อีเสี้ยมแฉมายไม่ใช่คนเดียวที่หลงไปติดกับโตโน่เมื่อประมาณกลางปีที่แล้วก็มีไปจีบเทรนเนอร์ส่วนตัวนางหนึ่งขายฝันอยากมีครอบครัวอยากคบด้วยชวนทำธุรกิจอาหารคลีนชวนไปดูบอลที่อังกฤษออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้หมดอยู่มาวันหนึ่งจู่ๆโตโน่ก็เข้าไปกอดเทรนเนอร์สาวแล้วก็บอกว่าอยากคบด้วยแต่เทรนเนอร์เนี่ยไม่เล่นด้วยแล้วก็บอกว่าทำงี้ไม่ได้นะพี่มีแฟนแล้วนะโตโน่ก็เลยระบายเรื่องนิชาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ความฝันของเรามันคนละอย่างนิชาอยากโกอินเตอร์นิชาไม่ได้อยากแต่งงานแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ารักนิชาแล้วหรือนี่จะเป็นสูตรสำเร็จของเสือหิวคุณผู้ชมครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่านี่เป็นมุมหนึ่งที่ทางเทรนเนอร์สาวเนี่ยเขาเอามาเล่าให้อีเซียมฟังนะครับแล้วอีเซียมก็เลยเอามาเปิดแต่ทีเนี้ยต้องไปฟังฝั่งพี่โตโน่เหมือนกันนะครับต้องให้ความเป็นธรรมกับโตโน่นะฮะว่าเขาได้มีการทำอะไรแบบนี้จริงหรือเปล่าอันนี้ต้องรอทางโตโน่ออกมายืนยันนะครับแต่อันเนี้ยทางอีเซียมเนี่ยมีการโพสต์เอาไว้นะครับเนี่ยบอกว่าวายมึงแรงมากไม้ไม่ใช่คนเดียวที่หลงไปติดกับโตโน่ก่อนหน้าไม้เนี่ยประมาณกลางปีที่แล้วโตโน่ก็มีไปจีบเทรนเนอร์สาวคนหนึ่งนะฮะขายฝันอยากจะมีครอบครัวชอบอยากคบด้วยชวนทำธุรกิจขายอาหารคลีนจะชวนไปดูบอลที่อังกฤษออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้หมดมีการชวนไปนั่นไปนี่ไปกินข้าวไปเดินเที่ยวห้างหนักเข้าวันหนึ่งอยู่ในรถกำลังจะไปกินข้าวจู่ๆโตโน่กอดเทรนเนอร์สาวคนนี้เฉยเลยแล้วก็พร่ำเพ้อว่าอยากคบกับเทรนเนอร์สาวชอบแต่เทรนเนอร์สาวนางเนี้ยไม่เล่นด้วยไม่หลงคารมก็บอกทำงี้ไม่ได้นะพี่มีแฟนแล้วนะโตโน่ก็ระบายออกมาบอกว่าเขากับนิชาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้คบไปเรื่อยๆความฝันของเรามันคนละอย่างนิชาอยากโกอินเตอร์นิชาไม่อยากแต่งงานเคยคุยกันว่าถ้าวันหนึ่งน้องเจอใครก็ไปได้เลยไม่รั้งอนาคตน้องเอาไว้ความรู้สึกไม่ได้รักนิชาแล้วแล้วก็ขายฝันกับเทรนเนอร์สาวอยากจะมีครอบครัวอายุก็ขนาดนี้แล้วอยากสร้างครอบครัวและแบบชอบ skinship เอะอะจับกอดอยู่ในยิมเลยนะเทรนเนอร์สาวนางก็อดทนนะเพราะโตโน่เนี่ยลงคอร์สไว้จน train ให้มันจบๆไปคือเทรนเนอร์สาวนางก็ดังอยู่นะมีคนมาจีบหล่อๆรวยๆกว่าโตโน่อะมาขายขนมจีบตลอดผู้ชายมันคงคิดว่าเป็นดาราใช้ความเป็นดาราเข้าหาผู้หญิงทุกคนคงง่ายหมดเทรนเนอร์สาวบอกโตโน่เป็นคนดูแลดี take care ดีมากถ้าใจไม่แข็งคงหลงไปกับภาพที่โตโน่สร้างแสดงให้ดูและภาพนี้โตโน่ขอซบลงที่เข่าบอกว่าพี่ขออยู่แบบนี้สักพักหนึ่งได้ไหมประมาณว่าเหนื่อยล้ามากอยากได้เธอเป็นที่พักใจเธอเท่านั้นคนเดียวที่ทำให้พี่สบายใจ นี่นะครับก็เป็นภาพนี้นะเนี่ยอีเซียมลงเอาไว้นะครับอีเซียม SS2 นะ นะครับหลังจากนั้นอีเซียมก็คอมเมนต์บอกว่าพวกมึงไม่ต้องไปขุดเทรนเนอร์ดังคนนี้นะนางไม่อยากดังไม่อยากไปโหนกระแสนางอยากมีชีวิตที่ luxu ของนางไม่ต้องใช้กรุไปขุดด้วยคือแม่งสูตรสำเร็จของคนขี้ เลยเอาแฟนตัวเองไปเล่าไปนินทาไปว่าลับหลัง กับผู้หญิงคนใหม่ที่อยากวายคือเฮ่สุดอะ แล้วนิชานางผิดอะไรทำไมต้องมาเจอคนเฮ่ๆที่ทำกับน้องแบบนี้ กูลืมลงโตโน่ชวนเทรนเนอร์สาวไปเป็นผู้ช่วยเหมือนไมค์แต่เทรนเนอร์ไม่ว่างมีคนมา train กับเขาเยอะไมค์ไม่ใช่คนเดียวที่โตโน่มาชวนมาต่อบทสูตรสำเร็จของเสือหิว นี่นะ อิโมจินะครับหลับตา2ตัวนะฮะแล้วก็เบ้ตาอีกหนึ่ง นี่นะครับยังไม่จบนะ ตัวมันจีบเทรนเนอร์ไม่ติดหลอกล่อยังไงก็ไม่หลงเข้ามามันส่งแม่ไป train เลยจ้าประมาณว่าส่งแม่ไปเปิดทางอีกรอบแต่เทรนเนอร์ดังไม่ train ให้ตอบกลับไปว่าไม่ว่าง เอากับมันสิล่อเองไม่ได้อยากแดกเขามากส่งแม่ไป train อีกรอบเลยนี่ขนมหรือเปล่าอยากแดก นะมีการชวนเทรนเนอร์เรามาทำร้านอาหาร clean กันไหมพี่ว่าน่าจะไปได้สวยคงอยากขายฝันผู้หญิงจริงจังด้วยนะถึงขั้นอยากเปิดร้านทำอาหารด้วยกันดูมั่นคงดูจริงจัง <coughs> อยากคบจริงๆไม่เล่น เนี่ยนะครับอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ทาง เทรนเนอร์เนี่ยมันเล่าให้กับอีเซียมฟังแล้วอีเซียมก็เลยเอามาเปิดนะครับแต่ในมุมของทางโตโน่เองเนี่ยก็ต้องรอโตโน่ออกมาชี้แจงนะครับว่าในมุมเขาเนี่ยมันใช่หรือเปล่ามันเป็นแบบนี้จริงไหมนะครับโอ้โหแต่ เรื่องไม้ยังไม่ทันออกมาพูดเลยเดี๋ยวมีเรื่องเทรนเนอร์สาวอีกมันอะไรกันวะเนี่ย